สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ จะ นำเสนอท่านผู้ชม เกี่ยวกับ เรื่องกระจกครับ โดยทั่วไปปัจจุบันนี้ความเจริญวิวัฒนาการต่างๆนะครับของ บ้านเราและทั่วโลก ชอบนำมา ซึ่งวัสดุที่ดูแล้วสวยงาม สะดวกใช้ง่ายครับ โดยใช้ กระจกครับกระจกมีหลายชนิดครับกระจกเงากระจกโดยทั่วไปกระจก หลายๆรูปแบบนะครับ ทุกกระจก ล้วนแต่ มากคุณค่า มองเห็นว่าการสร้างอาคารต่างๆแม้กระทั่งรถยนต์ ต่างๆเรา ย่อมเจอกับชีวิตประจำวันเกี่ยวกับกระจกครับ กระจกมีหลายประเภทครับ วันนี้ จะนำเสนอ ประเภทของกระจกที่เรียกว่าเทมเปอร์กลาสครับ คุณสมบัติพิเศษของกระจกเทมเปอร์กลาสครับ กระจกเทมเปอร์กลาสคือกระจกนิรภัยที่ผลิต มาจาก กระจก ฟลอส ที่นำมา ให้ มีความร้อนที่อุณหภูมิ หกร้อยห้าสิบ องศาถึง เจ็ดร้อย องศา เซลเซียส และทำให้กระจกเย็นลงโดย การเป่าลมเย็น เข้าใส่กระจกทั้งสองด้าน จากความแตกต่างของอุณหภูมิด้านในและด้านนอก ของกระจกทำให้ กระจกสามารถรับแรงต้านภายนอกได้มากกว่าถึงสิบเท่า และยังสามารถดัดได้ มากกว่าถึงสามเท่า โดยกระจกเทมเปอร์กลาส มีคุณสมบัติดังนี้นะครับ สามารถรับแรงที่มากระแทกซึ่งเกิดจากกระจก ที่เราทำงานหรือว่า ช่วงที่เราทำงานนะครับ มีการกระแทก หรือแรงดัน อย่างแรง จากลมหรือว่าจากน้ำหรือว่าจาก แรงของเรานะครับ ก็สามารถที่จะรับแรงกระแทก ได้ดีครับ สามารถทน และรับ แรงกระทบได้มากกว่ากระจกธรรมดา ที่หนาขนาดเดียวกันนะครับ สามถึงห้า เท่า และเนื่องจากเมื่อกระจกเทมเปอร์กลาส แตก ละเอียด ก็จะเป็นดังเช่นข้าวโพดนะครับเดี๋ยวจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ จึงสามารถลดอันตรายจากการ บาดเจ็บได้ครับ ที่สำคัญก็คือทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอย่างฉับพลันได้ดีครับ จากคุณสมบัติของกระจกเทมเปอร์กลาส ดังกล่าวข้างต้นทำให้กระจกเทมเปอร์กลาสนี้นิยมมานำนำมาใช้ในการสร้างอาคารต่างๆนะครับในประเทศบ้านเราหรือว่าทั่วโลก ตั้งแต่ การตกแต่งภายนอกถึงภายใน อาคารเช่นใช้เป็นหน้าต่างใช้ทำเป็นกระจกของอาคารหลังใหญ่ๆนะครับตึกสูงต่างๆที่เราได้เห็น บริวาร บริเวณที่ ต้องเจอ กับความร้อนอย่างรุนแรง ก็สามารถใช้กระจกเทมเปอร์กลาสนี้มา สร้าง ได้ครับเพื่อปรับสภาพอุณหภูมิให้เหมาะสมครับ ใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์เช่นชั้นวางของชั้นวาง โต๊ะโต๊ะต่างๆตู้ต่างๆ ที่เราใช้นะครับ เพราะมีความโปร่งใสและมี ความแข็งแรงคงทน ใช้เป็นประตูบานเลื่อนต่างๆนะครับบานเปลือยหรือใช้ทำฉากกั้นห้องต่างๆครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม ข้อดีของกระจกเทมเปอร์กลาสครับ อาคารต่างๆเราก็ได้มีการก่อสร้าง ก็ นำมาใช้เยอะวันนี้เรา จะนำเสนอท่านผู้ชมว่ากระจกแผ่นนี้นะครับ แผ่นนี้เป็นกระจกที่ใช้ในการทำตู้ต่างๆนะครับกระจกแผ่นนี้นะครับ หลังจากถ้าเราทำให้กระจกแผ่นนี้แตกลงนะครับ ครับกระจกแผ่นนี้แตกลงครับ เนี่ยแตกแล้วครับท่านผู้ชมเราทำให้กระจกแตกแล้ว เราจะเป็นยังไงบ้างส่วนมาก เราก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับว่าเป็นยังไงวันนี้เราจะ พาท่านผู้ชมมาชมนะครับกระจกเราได้ กระจกนี้แตกแล้วแตกแล้วครับท่านผู้ชมแตกแล้วเนี่ยแตกแล้ว เห็นไหมครับจะจะแตกเป็นมาเป็นเมล็ด เหมือนเมล็ดข้าวโพดครับไม่คมครับท่านผู้ชมอ่าไม่คมครับแล้วสามารถเนี่ยนำมาตกแต่งอะไรก็ได้นะครับเนี่ย ครับ เราจะเอากระจกนี้มาใส่ให้ท่านได้ชมนะครับนี่ครับ เรา ก็ได้เก็บเก็บกระจกนี้มาใช้ ให้เป็นประโยชน์ต่อไปครับ ข้อดีของเทมเปอร์กลาสคือไม่คมไม่บาดครับแต่ตอนที่แตกเนี่ยจะเป็น คล้ายเมล็ดข้าวโพดนะครับท่าน ครับนี่ ครับ ครับเราจะเราจะเห็นได้ว่า อ่าเราจะทำให้กระจกแตกก็นี่ยอมยอม แบ่งปันความรู้เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับ เอากระจกนี้แล้วครับเทมเปอร์กลาสมาโชว์ท่านครับ อ่าเห็นไหมครับว่าความแตกต่างระหว่างกระจกเทมเปอร์กลาสกับกระจกธรรมดาแตกต่างกันมากครับ หากเราจะใช้ ในการก่อสร้างอาคารต่างๆนะครับ ยังเห็นว่าน่าจะใช้เทมเปอร์กลาสครับราคาสูงสักนิดหนึ่ง ก็ยังเป็นประโยชน์ครับ ไม่คมไม่ แหลมครับแตกแล้วก็สวยด้วยครับนี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับนี่คือกระจกเทมเปอร์กลาสครับ ขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามหากมีประโยชน์อย่าลืมแชร์เพื่อนๆนะครับที่บ้านท่านวันนี้ใช้กระจกเทมเปอร์กลาสหรือเปล่าครับถ้าท่านได้ใช้กระจกเทมเปอร์กลาสหรือกระจกนิรภัยนั่นแหละครับคือความโชคดีที่จ่ายแพงกว่าแต่ว่าประมาทไปก็ไม่เป็นไรกระจกแตกเราก็ไม่ต้องกลัวจะอันตรายกับลูกหลานนะครับไม่อันตรายต่อตัวเราด้วย อ่าราคาแพงแต่ว่า ปลอดภัยกว่าครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ หากประทับใจอย่าลืมช่วยกดกระดิ่งหรือว่า แชร์ให้ด้วยครับเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับสวัสดีครับท่านผู้ชม